เนปาล โลกที่คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง และอนาคตที่ถูกปิดกั้น เนปาล กระจกสะท้อนโลก คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลามีข่าวจากประเทศเล็กๆ อย่างเนปาล คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา หรือประเทศแบบนั้นเล็กเกินไปจะสะท้อนโลกได้ยังไง แต่ถ้าคุณลองมองลึกลงไป เนปาลไม่ใช่แค่ประเทศที่ขาอยู่ระหว่างจีนกับอินเดีย มันไม่ใช่แค่บ้านของเอเวอเรสต์หรือดินแดนแห่งศาสนาพุทธ แต่มันคือภาพย่อของโลกปัจจุบัน โลกที่คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง และคนรุ่นใหม่ถูกบีบจนหมดอนาคต ตอนที่ หนึ่ง เนปาลในสนามที่ไม่ได้เลือก เนปาลคือประเทศเล็กที่ขาอยู่ระหว่างสองยักษ์ใหญ่ จีนและอินเดีย จีน ยักษ์เศรษฐกิจที่ขยายอิทธิพล อินเดีย ประเทศกำลังโตที่อยากขึ้นมาเป็นผู้นำภูมิภาค แล้วเนปาลอยู่ตรงกลาง เล็กเกินไปจะกำหนดเกม แต่ใหญ่พอที่จะโดนเกมนี้บดขยี้ ประเทศเล็กๆ แบบนี้ไม่ได้เขียนกติกาเอง แต่ถูกบังคับให้เล่นตามกติกาที่มหาอำนาจสร้าง ถ้าไม่เลือกข้าง ก็เสี่ยงโดนกดดันทั้งสองฝั่ง ถ้าเลือกข้างก็อาจสูญเสียอธิปไตยบางส่วน นี่ไม่ใช่แค่เนปาลหรอกครับ ประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลกก็เจอสภาพเดียวกัน คุณอาจจะอยู่เอเชีย แอฟริกาหรือลาตินอเมริกา แต่คุณก็ต้องเล่นในสนามที่ถูกออกแบบโดยคนอื่น นี่คือภาพเล็กที่สะท้อนภาพใหญ่ โปรดรับชม ตอนที่ สอง คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง หลังโควิด สิบเก้า ผ่านไป รายงานจาก Oxfam ระบุว่า มหาเศรษฐี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลก กวาดความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นมหาศาล ขณะที่ประชากรหลายร้อยล้านคนตกสู่ความยากจนถาวร ในเนปาล คนมีเส้นสาย ครอบครองทรัพยากรและที่ดิน คนทั่วไปต้องดิ้นรนไปทำงานต่างประเทศส่งเงินกลับบ้าน ช่องว่างระหว่างชนชั้นสูงกับคนธรรมดากว้างขึ้นทุกปี ในโลก มหาเศรษฐีเทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินหลายเท่า แต่คนทำงานทั่วไปกลับเจอค่าครองชีพสูงขึ้น รายได้ไม่พอใช้ คนชั้นกลางที่เคยเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจกำลังหายไปทีละน้อย คำถามคือ โลกกำลังถูกออกแบบให้ใครรวย คำตอบก็ชัด ระบบที่เราอยู่มันเอื้อให้ทุนใหญ่สะสมไปเรื่อยๆ โดยที่คนส่วนใหญ่แทบไม่มีทางไล่ตามทัน ตอนที่ สาม อนาคตของคนรุ่นใหม่ถูกบีบ ลองมาดูที่คนรุ่นใหม่กันครับ ในเนปาล เด็กหนุ่มสาวจำนวนมากต้องเดินทางไปทำงานตะวันออกกลาง บางคนเป็นแรงงานก่อสร้างในกาตาร์ บางคนทำงานบ้านในมาเลเซีย เพราะในประเทศตัวเองไม่มีงาน ไม่มีเงินเดือนพอจะสร้างอนาคต ในตะวันตก เด็กจบใหม่ต้องเจอกับหนี้การศึกษาหลักแสนดอลลาร์ ค่าเช่าบ้านจนไม่มีทางเป็นเจ้าของได้ ค่าแรงไม่สอดคล้องกับเงินเฟ้อ ในเอเชีย คนรุ่นใหม่จำนวนมากทำงานสัญญาจ้างไม่มีความมั่นคง ฝันเรื่องบ้านรถ ครอบครัว กลายเป็นสิ่งที่ยากกว่าของรุ่นพ่อแม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ภาพมันคล้ายกัน คนรุ่นใหม่กำลังถูกบีบจากทุกด้าน ตอนที่ สี่ เกมการเงินโลก ทำไมเป็นแบบนี้ คำตอบหนึ่งอยู่ที่ระบบการเงินโลก โลกปัจจุบันใช้เงินดอลลาร์เป็นแกนกลาง สหรัฐพิมพ์เงินมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาวิกฤต เงินเหล่านั้นไหลเข้าสู่ตลาดทุน เทคโนโลยีและสินทรัพย์ มหาเศรษฐีที่ถือหุ้น สินทรัพย์ รวยขึ้นมหาศาล แต่คนธรรมดาที่ถือแค่ค่าแรงและเงินสด เจอเงินเฟ้อกัดกิน พูดง่ายๆ คือ เงินที่พิมพ์ออกมาไม่ได้ไหลลงมาถึงคนตัวเล็กๆ แต่มันไหลขึ้นไปหาคนที่ถือสินทรัพย์อยู่แล้ว ในเนปาลหรือประเทศเล็กๆ พวกเขาไม่ได้พิมพ์เงินเอง แต่ต้องเผชิญกับผลข้างเคียงของเงินเฟ้อโลก ค่าอาหาร น้ำมัน แพงขึ้น แต่รายได้ไม่เพิ่ม มันเหมือนกับว่า โลกกำลังเล่นหมากรุก แต่คนตัวเล็กไม่มีตัวหมากให้ขยับเลย ตอนที่ ห้า เทคโนโลยีและกับดักใหม่ หลายคนเคยหวังว่าเทคโนโลยีจะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เอ ไอ และระบบอัตโนมัติทำให้แรงงานราคาถูกกลายเป็นไม่จำเป็นอีกต่อไป งานที่คนรุ่นก่อนเคยทำได้ กลับถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรและซอฟต์แวร์ บริษัทใหญ่ได้กำไรเพิ่มขึ้น คนถือหุ้นรวยขึ้น แต่แรงงานถูกปล่อยทิ้งไว้ข้างหลัง คุณสังเกตไหมว่า ทุกครั้งที่เทคโนโลยีก้าวหน้า ความเหลื่อมล้ำกลับกว้างขึ้นไม่ได้แคบลง และนี่แหละคือกับดักใหม่ของคนรุ่นปัจจุบัน ตอนที่ แปด โลกที่กำลังแตกเป็นสองขั้ว ถ้าเรามองไปข้างหน้า โลกกำลังแตกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน หนึ่ง. คนมีทุนมีสินทรัพย์ รวยขึ้นเรื่อยๆ ถือหุ้น อสังหา คริปโต ทองคำ เทคโนโลยี อยู่ในกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดกติกาโลก สอง. คนไม่มีทุน ทำงานแลกค่าแรงที่แทบไม่พอใช้ ตกอยู่ในกับดักหนี้ หมดโอกาสสร้างทรัพย์สิน ถูกระบบบีบให้วิ่งวนไปเรื่อยๆ ถ้าทุกอย่างยังเดินไปแบบนี้ โลกในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นดิสโทเปียที่คนรวยควบคุมแทบทุกอย่าง ตอนที่ เจ็ด ทางออกมีจริงหรือไม่ คำถามคือเราจะทำยังไง หนึ่ง. ในระดับโครงสร้างโลก ต้องการการกระจายโอกาสใหม่ ระบบการเงินที่ไม่ผูกขาดโดยมหาอำนาจเดียว เทคโนโลยีที่เข้าถึงได้จริง ไม่ใช่แค่กลุ่มเล็กๆ สอง. ในระดับตัวบุคคล เราอาจเปลี่ยนโลกได้ไม่ทัน แต่เราปรับตัวได้ การลงทุนระยะยาวในสินทรัพย์ที่ไม่ถูกเงินเฟ้อกลืน การเรียนรู้ทักษะที่ เอ ไอ แทนที่ยาก และการใช้ชีวิตแบบรู้เท่าทันโครงสร้าง บทสรุป สิ่งที่เกิดขึ้นในเนปาลไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือสัญญาณเตือนของโลกทั้งใบ คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง คนรุ่นใหม่ถูกปิดกั้นอนาคต นี่คือเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่ด้วยกันทั้งโลก และคำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ คุณคิดว่าเราจะยอมให้อนาคตถูกขโมยไป หรือเราจะหาทางสร้างมันขึ้นมาใหม่